ทุกคนครับ เจอเห็ดนะ นี่ เดินมาตั้งนาน เพิ่งเจอ แล้วก็ ตรงนี้นะ ดูทุกคน ดอกนี้เพิ่งตูม เพิ่งโผล่ขึ้นมาครับ แล้วก็ดอกบาน นี่นะ แล้วก็มีเยอะนะทุกคน เจอแค่หมู่เดียวนะ นี่นะ ตรงนี้แล้วก็นี่ นี่นะ หนึ่งหมู่นะครับ บานหมดแล้วทุกคน น่าจะเจอตอนดอกตูมๆนะ มีตูมไม่กี่ดอกเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะ นี่นะ สวัสดีครับ ผมวัดนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้านะครับ จากที่ผมไปหาเห็ดเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ได้มานิดหน่อยนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับ หน้าผมโทรมมากเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เป็นทางกลับผมแล้วนะ ผมจะขึ้นไปหาลุงทองดีนะครับ ทุกคน ผมก็ไม่ได้เจอนานนะ ผมจะเอาเห็ดไปฝากแกด้วยนะครับ เป็นเห็ดโคนที่ผมได้มาเมื่อคืนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปหาแกเลยนะ เพราะว่าบ้านแกก็ใกล้จะถึงนะ อยู่ข้างหน้านี่เองนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะ นี่นะทุกคน ผมเปิดกล้องปุ๊บนะทุกคน ผมเจอเลยนะ เจอเห็ดนะครับทุกคน ดอกใหญ่มากเลยนะ เจอ อันนี้ไม่รู้ว่ามีกี่ดอกทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหม เป็นเห็ด เห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวกแต่ว่ามันเป็นเห็ดหัวเหลืองอะทุกคน แต่ว่ากินได้นะครับ ตอนนี้เห็นอยู่ประมาณสามดอกมั้งครับ เนี่ยทุกคนดูเลยครับ นี่ดอกหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าเน่ายัง โอ้ หัวหลุดแล้วอะทุกคนดู หัวหลุดเลยนะครับ ดอกนี้ไม่เอานะทุกคน หัวหลุดแล้ว แล้วก็นี่นะครับ น่าจะโดนฝนนะทุกคน โอ้โห อันนี้ก็หัวหลุดเละเลยทุกคนดู ดอกนี้ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ผมก็จะเอาไปให้ลุงทองดีแกกินเลยนะครับทุกคน แต่ว่าดอกใหญ่มากเลยนะครับ เห็ดพวกนี้ไม่ต้องขุดนะทุกคน แค่ดึงก็หลุดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวดึงออกมาดีๆนะ เดี๋ยวมันหักนะ โอ้ ได้แล้วครับ นี่นะ คน เห็ดโคนนะครับ โอเค ผมก็จะใส่กระเป๋าเลยทุกคน เอามารวมกับที่ผมเจอเมื่อคืนนะครับ เดินเข้ามาแป๊บเดียวก็เจอเลยนะ อยู่ใกล้ๆบ้านพี่ทองดีเลยทุกคน โอเคครับ เดี๋ยว เราเดินเข้าไปต่อเลยนะ เผื่อเราเจอเห็ดเพิ่มนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าพี่ทองดีอยู่หรือเปล่านะ ผมไม่ได้เข้ามาหานานแล้วทุกคน นี่นะ ไม่มีเวลาเข้าป่านะครับเพิ่ง มามีเวลาช่วงนี้นะ ช่วงหาเห็ดนี่นะทุกคน โอเค ผมได้มาถึงแล้วนะ อยู่หน้าปากทางบ้านเขาเลย นี่นะทุกคน เดินทางไหนดี อ้อมทางไหนดีนะ สงสัยจะต้องอ้อมข้างล่างทุกคน ไปดูหน่อยนะครับ ผมอยากจะเห็น อ่า พืชผักที่แกปลูกนะ ว่าขึ้นสวยหรือยังนะ นี่ทุกคน ดูไร่ครับ เขียวเลยนะ แล้วช่วงนี้ ฝนตกบ่อยมากเลยนะครับทุกคน ฝนตกนี้ดีเลยนะครับ ดู ผักชีที่ปลูกเอาไว้นะครับ ทุกคนรู้ไหมมันคือผักชีอะไรครับ อันเนี้ย เนี่ย เยอะมากเลยครับผักชีนี่นะ นี่ก็ผักชีนั่นเลยทุกคน นี่นะ แล้วก็กระเจี๊ยบนะ <coughs> ดูสิ มีหลายอย่างเลยทั้งฟักทั้งพริกเลยนะทุกคน ปลูกอะไรเนี่ยขึ้นดีมากเลยนะครับ ดูนะ โอเค เดี๋ยวเดินเข้าไปเลยนะทุกคน ผมผมรู้สึกว่ามันเงียบอะทุกคน ลุงทองดีแกไม่อยู่หรือเปล่านะ นี่นะ มาถึงแล้วทุกคน โอ้โห เงียบกริบเลยอะ ทุกคนเขาอยู่หรือเปล่าอะ ผมไม่ได้ยินเลยครับ ทุกคนครับ ผมไม่รู้ว่าใครนอนอยู่ในบ้านนะครับ นี่นะ ผมก็ดูนานแล้วนะเมื่อกี้ ผมตกใจนะครับ ผมรู้สึกว่ามีคนนอนกลนอยู่ในบ้านนะ แล้วก็ผมก็ปิดกล้องเลยแล้วก็สังเกตดูนะ มองลอดเข้าไปนะทุกคนในบ้านนะ มีตาลุงที่ไหนไม่รู้นะครับ มันนอนอยู่ในบ้านนะทุกคน แล้วก็ ดูมีเห็ดอยู่หน้าบ้านด้วย คุณเห็นไหม ทุกคน มันวางเห็ดไว้หน้าบ้านด้วย มันใครวะเนี่ย ผมจะปลุกดีไหมทุกคนหรือว่าจะเป็นลูกศิษย์ลุงทองดีหรือเปล่าเนี่ย นอนกลนเสียงดังมาก เฮ้ย เอาไงดีทุกคน ใครวะเนี่ย ลองปลุกดูนะครับว่าแกเป็นใครนะ ลุง ลุงครับ ลุง ตื่นแล้วทุกคน
มึงคือใครวะ
ใครวะ
มาขัดจังหวะการนอนของกู
อ้าว ไม่ลุงอะคือใคร
มึงออกไปจากบ้านกู
บ้านลุงได้ไง อะ
ไม่งั้นจะโดน
นี่ไม่ใช่บ้านลุง ลุงมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ระวังบ้านของกู
ทุกคน ไม่ใช่นะ ไม่ใช่บ้านมันนะทุกคนนี่มันบ้านลุงทองดีนะ
อย่ามาเถียงกู ออกไป
มึงอะออกไป ไม่ใช่ที่อยู่ของมึงนะที่เนี่ย
นี่บ้านของกู
มาอยู่บ้านคนอื่นได้ไงวะ ฮะ มาอยู่บ้านคนอื่นมั่วซั่วได้ไง มันเมาอ่ะทุกคน มันเมามันเมาอะไรหรือเปล่านะดูนะ แล้วก็มันมีมันวางเห็ดไว้หน้าบ้านนะมันมันวางไว้หน้าบ้านทำไมครับผมอยากรู้เหมือนกัน มันคืออะไรความเชื่อหรืออะไรอ่ะ เอ้ยทำไมมันไล่ไล่มนต์เลยวะ เฮ้ย อย่าทำอะไรนะมึงถ้ามึงทำนะมึงเจ็บตัวนะ
เดี๋ยวมึงเจอ
ทุกคน
ไปดีๆมึงไม่ชอบ
ผมลืมบอกไปเลยนะ ก่อนที่ผมจะมานะ ผมได้ น้ำมนต์ของอาจารย์กวงมานะครับทุกคนนี่นะ
อย่าเข้ามาบ้านกู
น้ำมนต์นั้นยังมีเทียนข้างในอยู่เลยทุกคน เอาไว้เจอกับไอ้มือไฟนะอาจารย์กวงบอกสาดใส่มันนะไฟในมือมันก็จะดับเองนะทุกคน มันจะเผาเราไม่ได้ต่อเลยนะ ตอนนี้ผมว่าจะต้องได้ใช้แล้วนะไอ้นี่
เดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ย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 
รอก่อน
คนมันเมาอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเขาขึ้นไปหยิบอะไรวะ มันไปหยิบอะไรบนบนหิ้ง
เดี๋ยวมึงเจอกู
ไม่ได้แล้วทุกคน
ไปดีๆมึงไม่ชอบ
มึงอะถอยออกไปไม่ใช่บ้านมึง มาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ เอาไม่พูดกับผมอีกทุกคน มันทำอะไรของมันอะมันไล่มนต์อะไรอะ ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะคอยอยู่ห่างๆนะมันไล่มนต์อะไรก็ไม่รู้ทุกคน นี่นะ เอาไงดีวะเนี่ย ผมขอวางกล้องก่อนนะผมไม่ถนัดแต่ทุกคน ผมจะต้องใช้น้ำมนต์นะผมว่านะ
โอ้
ขอวางกล้องก่อนนะทุกคน
โอ้
มึงทำอะไรมึงฮะ คนมันเป่าอะไรของมันอะ ขอให้โอกาสมึงนะมึงออกมาจากบ้านหลังนี้นะไม่ใช่บ้านมึงนะ คนมันทำอะไรอะ จะเอาไปดีเปล่าอยากโดนน้ำมนต์ไหม ฮะ มึงอยากโดนน้ำมนต์เหรอ
มึงอย่ามาปากดีกับกู
ทุกคนผมต้องจะต้องเล่นงานมันหน่อยนะไอ้นี่ อยู่ดีๆก็มาอยู่บ้านใครก็ไม่รู้นะครับเอ้ยมาอยู่บ้าน ลุงทองดีนะ แล้วมันมันปากดีทุกคนดูดิ ไล่มนต์อะไรของมันนะ ผมต้องถามให้ให้รู้ให้ได้ว่ามันคือใครนะมันคือใครเนี่ยฮะ มันคือใคร ไม่บอกครับทุกคน
ไม่ต้องรู้
คุณคนนะ
เดี๋ยวมึง เดี๋ยวถ้ากูเรียกอาจารย์กูมึงโดน
มีอาจารย์ด้วยเหรอ
มึงรู้จักไหม อาจารย์มือไฟ
อ๋อมึงนี่ลูกศิษย์อาจารย์มือไฟเหรอ เฮ้ยทุกคนเอาแล้วไง
อย่ามาลบหลู่อาจารย์กู
โหลบหลู่เหรอ ทุกคนเอาแล้วไง มันคือลูกศิษย์ของไอ้ตะเท่ามือไฟนะทุกคน แล้วแล้วมึงไล่มนต์อะไรฮะ ทำเหมือนแบบเซียนมากเลยทุกคนดูดิ เป็นลูกศิษย์นะแล้วพนมมือท่องคาถาเหมือนแบบเซียนเซียนมากเลยนะ ดูสิ โอเคอันเนี้ยผมจะไม่พูดกับมันแล้วนะ ผมจะใช้น้ำมนต์ของอาจารย์กวงนะ ลูกศิษย์ไอ้มือไฟใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเนี่ย มึงจะไปดีๆไหมกูเตือนมึงทีนึงนะ กูเตือนมึงทีนึงจะไปดีๆหรือเปล่า
มึงจะมาปากดีกับกู
ปากดีเหรอฮะ ไอ้
อ้าว
เอ้ย
อ้าว อ้าวมึงทำอะไรใส่กูอ่ะ
เอาแล้ว สมน้ำหน้ามึงเอาเปล่าฮะ
ว้า
เอาไหม
เออ อาจารย์นอน โอ
ทุกคน
้
นี่นะ น้ำมนต์จันกวงแล้วผมโยนใส่เลยนะครับ กิ้งเลยที่มึง อ้าวเฮ้ย ทุกคน มันหายอะทุกคน เฮ้ย อะไรวะ โดนแค่นี้ไปเลยเหรอ มันเหลือเยอะทุกคน เก็บไว้นะ เฮ้ย โดนแค่นี้ ขนาดแค่โดนน้ำมนต์นะทุกคน นอนร้องทุรนทุรายเลยนะครับ มันร้อนเจ็บปวดมากเลยนะ แล้วมันมันหายไปไหนอะ เฮ้ย หายไปเลยแล้วเห็ดใครก็ไม่รู้ว่าทุกคน มันหายไปไหนวะ หรือว่ามันจะเป็นผีของไอ้มือไฟหรือเปล่าที่มัน อาจจะ เสกให้มาแบบ มาดูบ้านหลังนี้นะ มารบกวนนะ เฮ้ย หายไปเลยครับทุกคน โดนน้ำมนต์หน่อยเดียวนะ แล้วตอนนี้ผมแปลกใจคือลุงทองดีแกไม่อยู่บ้านเหรอครับ นี่นะแล้วก็มีคนมาอยู่บ้านแกนะครับ แย่มากๆเลยนะ เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย แล้วตอนนี้ทุกคน ฝนก็จะตกอีกด้วยนะครับ หาจานทองดีไม่เจอนะลุงทองดีนะ แล้วก็มีเห็ดเห็ดเนี่ยผมจะไม่จะไม่เก็บไปนะ ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะทุกคนวางไว้หน้าบ้านนะ ฝนก็จะตกแล้วอาจารย์ทองดีลุงทองดีก็ไม่อยู่ด้วยนะ ผมว่าจะกลับแล้วนะทุกคน เจอเรื่องไม่ดีนะครับ มาอยู่ที่นี่ได้ไงผมก็ยังงงอยู่เลยนะ ผมเห็นเสือเข้ามา ในบ้านหลังนี้บ่อยนะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้เสือก็ไม่ไม่ค่อยได้เข้ามานะผมไม่ค่อยเห็นเลยนะ นี่นะ แปลกมากเลยว่าลูกศิษย์ของเจ้าเท่ามือไฟมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผมยังแปลกใจอยู่เลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้วนะครับผมไม่อยู่แล้วนะ ส่วนเรื่องเห็ดเนี่ยนะเดี๋ยวผมค่อยหาวันหลังนะถ้าเจอ ลุงแกก็จะเอามาฝากแกนะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้นานเดี๋ยวมันก็จะเน่านะทุกคนเห็ดนะเก็บไว้ได้ไม่ค่อยนานนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับ ผมจะ อยู่เฝ้าก่อนนะ ผมจะอยู่เฝ้ากระต๊อบหลังนี้ก่อนนะรอ พี่ทองดีกลับมานะครับ แต่ว่าผมได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างในกอไผ่นี่นะทุกคน เนี่ย ยังมีเสียงเลยครับ ทุกคนได้ยินไหม เหมือนจะมีอะไรอยู่บริเวณบ้านตลอดตลอดเลยนะทุกคน นี่นะ ตอนนี้ผมก็ตัดสินใจจะยังไม่กลับนะครับเพราะว่า ผมดูแล้วนะครับ ฝนเนี่ยน่าจะมาแรงมากๆเลยนะครับ ผมยังไม่ยังไม่กลับนะนี่ๆทุกคนใครก็ไม่รู้อะ ทุกคนเห็นไหม ใครวะเนี่ย ทุกคนเห็นปะ เฮ้ยทำไมไม่ใส่เสื้อวะ ทำไมไม่ใส่เสื้อวะทุกคนใครวะ เขาไม่ใส่เสื้อทุกคน เขาเป็นใครอ่ะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นคนหาเห็ดหรือเปล่านะ คนป่าหรือเปล่าทุกคนดูดิ ช่วยผมดูหน่อยสิท่านเดินลงมานะ แล้วลมมาแรงมากเลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้ามาอยู่ในตัวบ้านกันนะ นี่นะครับ ผมจะรอ ลุงทองดีแกกลับมานะครับ เดี๋ยวฝนก็ตกนะ ฝนตกเมื่อไหร่นะผมจะไม่เดินเลยทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมจะขอตัว ปิดกล้องไปก่อนนะครับ ถ้าผมเจออะไรอีกเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะ โอเคทุก